โอเคครับ เราจะมา recheck เครื่องทำป๊อปคอร์นแก๊สตัวนี้นะครับ ก่อนแพ็คจัดส่งให้ลูกค้า อันนี้ก็จะไม่ได้อธิบายอะไรเยอะนะครับ ให้ดูความเรียบร้อยโดยรอบของเครื่องเพราะว่าลูกค้าเคยใช้แล้ว ตัวนี้เป็นสูตรครับ ส่งไปกับเครื่องนะครับ พลาสติกพวกนี้แกะออกได้หมดครับ มาดูความเรียบร้อยใกล้ๆอีกทีหนึ่ง การทำงานมอเตอร์ครับ ระบบไฟบ้าน แบตเตอรี่ครับ หัวแก๊ส โอเคครับ